สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม ColdyPillow นะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในแมพ Roblox ที่มีชื่อว่า FNAF COOP <laughs> หรือว่า Co-op ไปแหละ ก็ผมเห็นว่ามันเป็น Five Nights Freddy แล้วมันสามารถเล่นหลายคนได้ก็เลยชวนไอ้ฟังมาบอกไอ้ฟังมาอัดคลิปไปมันบอกโอเค แล้วก็เลยมาอัด อุ้ยเฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
ใช่ใช่
Golden Freddy เหรอ
โอ้ no เบมเบม อ๋อโอเค
อ๋อโอเคนี่ Golden Freddy เหรอ
อ๋อ เออเอ้ยแต่มันดู
เฮ้ยเฮ้ย
ภาคหนึ่ง
โมเดลไม่แย่นะ
เอ้ยอันนี้ภาคสองนี่หว่าภาคสอง
เออนี่เนี่ยเป็นของภาคสองไปเราเข้า teleport กันเลยไป เข้า teleport เลยไป
บร เอ้ยมันทำไมมีสองคนแบบสามช่องวะ
เออไม่รู้ <laughs> รู้ดิ บอกก่อนนะครับว่าผมไม่เคยเล่น Five Nights Freddy ของแท้จบนะครับแต่ผมเคยเล่นแฟนเกมหลายแฟนเกมจบไปแล้วนะครับไม่ได้โม้พูดจริง อยากให้เล่นก็คอมเมนต์ล่างคลิปแล้วกัน
จริงๆนะ ที่มาไม่ได้ไม่ใช่เพราะอะไรหรอกโดนแบนในแกรนพีทด้วยมันก็เลยเกิดการว่าง
<laughs> เออไอฟังมันโดนแมนในเกมพีนะครับมันก็เลยมาเล่นได้ไม่ใช่เหรออุ้ย อ๋อมีให้เลือก
ไม่รู้มันแบนอะไรเล่นอยู่ดีๆก็โดนแบนเฉยเลย
<laughs> เออ
เอออะไรเนี่ย
มีให้เราเลือกนะครับว่าจะเล่น
ฮะ
FNAF ภาคไหน FNAF ภาค1ภาค2ภาค3แล้วก็ภาค 4แล้วก็มินิเกมเออ
เอ๊ะ
คนเราเป็นคนจริงเว้ยภาค4ไปอ้าว
เอ้ยเอาภาคหนึ่งเลยพี่
coming soon
เอ้ยภาคสี่เลยเหรอพี่
โอ้เย่ว่ะ coming soon โอ้ ไปภาค1ก็ได้อ่ะภาค1ก่อน เราเริ่มจากภาค1นะครับเออ
ฝันร้ายของเอ
เขาบอกว่า
มันชื่ออะไรวะ
คำแนะนำ perk ไฟฉายจะช่วยคุณมองเห็นในที่มืดได้ดีขึ้นโอเคนั่นเราไป
บัตรแวร์อิส
shop มี shop ด้วย อ๋อ
หวังว่ามันรู้ปะ
อ๋อสามารถซื้อของดีได้เออโอเค
โอ้ ดีเซนทูเม
เออนั่นเดี๋ยวเรากลับไป
แล้วอะไรเนี่ย lower music box เอามาเปิดให้ผีฟังเหรอ
<laughs> รู้ว่า music box ในนี้คือหมายถึงทำให้เสียงกล่องดนตรีเบาขึ้นไหมหรืออะไรสักอย่างไม่รู้อะโอเคเอาล่ะนั่นเดี๋ยวเราเข้า
โอ้
FNAF 1แล้วเราไปเล่นคืนแรกเลยดีกว่า Let's go มันไม่มีคืนหกเลยเหรอวะไม่ได้เหรอ <laughs> โอเค อุ้ย
เอออ่ะ
อ๋อเฮวันเต็ดโอ้โหเอากอบมาเลยนะเออ
อุ๊ย อะไรวะเนี่ย
Freddy Fazbear's Pizza โอเคอ๋อเราสามารถเลือก role ได้ว่าเราจะเล่นเป็นอะไรระหว่างเล่นเป็นยามหรือเล่นเป็นภารโรง เออ เล่นเป็นยามก็น่าจะเหมือนใน Five Nights Freddy ไหมอะเล่นเป็นภารโรงนี่จะยังไง
การดิ เออก็ไปบวกกับผีอะไรอย่างเงี้ยเหรอแบบเคยดูอันนี้ไหมล่ะ
เออ
<laughs> พาโรงปะทะผีผีนรกเอ้ยคุณนรกปะทะพาโรงอะเคยดูปะล่ะ
เออเป็นไปได้นะ
ประมาณนั้นเลยเว้ย หักไม้กวาดแล้วมาฟาดคน
เราเอาไนกาดหรือฟาโรเนี่ย
ไม้กาดดีกว่าเดี๋ยวบวกกับผีมันจะไม่ใช่เกมผีไม่
เออ เออ อุ้ย
ไม้กาดนี่แหละ
โอ้โหแล้วไอ้ฟังเลยชุดเป็นเพอร์เพอร์กายว่ะโคตรตึงอ่ะ
เออหมด เอ้ยก็ใส่เหมือนกัน
คุณเป็น night guard ให้อยู่ในออฟฟิศแล้วก็พยายามทำให้หุ่น animatronic นั้นอยู่ห่างจากคุณเริ่มคืนโดยการรับโทรศัพท์โอเค
โอ้โหแล้วมันมีดันที
โอ้
วิ่งไม่ได้ด้วยขอบคุณ
เฮ้ยดูดิเออกดวิ่งไม่ได้ด้วย <laughs> เนี่ยดูดิมี Freddy มีบอนนี่แล้วมีชิกะอยู่ตรงเนี้ย
เอาเอามองหน้าอยากบวกเหรออยากบวกเหรอ
เอออยากบวกเหรออยากบวกเปรี้ยวนะ คิดว่าเป็นหุ่น animatronics แล้วเปรี้ยวเหรอฮะเปรี้ยวนะเออเป็นมะนาวเหรอฮะ
วิ่งวิ่งมาหักคอเด้อ
คิดว่าเป็นมะนาวแล้วเปรี้ยวเหรอแล้วนี่ห้องอะไรอ่ะ เฮ้ย
แล้วโอ้แล้วดูประตูดิ ประตูสุดยอดมาก
<laughs> โอ้ประตูสุดแล้วเว้ยอันนี้น่าจะเป็นห้องไอ้นี่มั้งเขาเรียกว่าอะไร part and service ห้องซ่อมหุ่น นะครับห้องนั้นจะเป็นห้องซ่อมหุ่นนะ แล้วก็มีม้าหมุนด้วยเจ๋งดีมีม้าหมุน แล้วเราใส่ชุดคนม่วงมาเลย
นี่ไงห้องออฟฟิศห้องออฟฟิศ
นี่ไงออฟฟิศของเรานะครับอุ้ย
นี่ไง อุ้ย สัตว์
ตกใจหมดไอ้ฟังเขาตกใจหมดเลยเราสามารถ ก็คือปุ่มแดงคือปิดประตูส่วนปุ่มเขียวคือเปิดไฟ
นี่ไงอันนี้ 100%เอ้ยทันอย่าปิดอย่าปิดอย่าปิด เดี๋ยว
แล้วมันดูกล้องไงวะเฮ้ยเปิดปิดไฟดิเปลืองแอบตู้ได้ไหมแอบไม่ได้
ลืม
วิน่ากลัวอยู่เนี่ยแล้วเราออกไปเดินได้ไหม
เอ้ยนี่ไงนี่ไงเปิดกล้องนี่ไงเปิดกล้องนี่ไงเปิดกล้อง
ไอ้ฟังเราออกไปเดินได้อะสมมติได้เกิดผีมาแล้วก็เดินหนีได้วะ
เดี๋ยว
เราเดินออกไปได้
เอ้ยนี่ไง ทันนี่เปิดกล้องตรงนี้
อะไร
นี่กดตรงเนี้ยตรงที่เป็น
เปิด
แล้วดูเวลา
อ๋ออุ้ย โอ้
ทำ is ready
เฮ้ยเจ๋งว่ะดูดิหุ่นตาขาวด้วยเฮ้ยเท่ว่ะ ไม่เจ๋งเหรอเนี่ยมีแคม
อ๋อมาดูกล้องได้แค่คนเดียว
อ๋อเข้าใจแล้ว เฮ้ยหลอนอยู่นะเฮ้ย ไม่แย่ แต่ที่แน่นะสิ่งแรกที่เราจะบอกเลยนะคือ
แบบดีค่ะเอ้ยแบบ
มันเดินออกไปดูได้ <laughs> มันหมายความว่าอย่างนี้ป่ะคือเราสามารถสมมติผีมาเพื่อเราก็รีบเดิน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 แล้วมันก็เดินหนีไปเลย <laughs> อย่างนี้เหรอได้ไหมวะ แบบ Freddy มาอยู่หน้าประตูนี้แล้วก็ปิดประตูนี้แล้วก็รีบเดินไปแอบในห้องครัวอย่างเงี้ย
ซันแบบเวลาปิดกล้องแล้วคือแบบ กดติด
โอเค ตรงนี้นะครับมี
ออกได้แล้ว
to do caution หรือว่าสิ่งที่เราต้องทำ ผมมองไม่เห็นนะเขาบอกว่าเราต้องทำความสะอาดอาเขตตู้อาเขตสักอย่างโอเคก็เหมือนเป็นการบอกแล้วว่าต้องทำอะไรบ้าง เปิดไฟ จริงๆเราควรไม่ควรใช้ไฟเยอะนะเพราะว่าเดี๋ยวมันเปลือง ฟังดูกล้องไว้แล้วกันนะ
ได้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 
ว่า อุ้ยโอ้ดูข้างนอกแล้วโคตรหลอนอะ ข้างนอกโคตรหลอนอะแล้วเนี่ย
เฮ้ยหายเอ้ยบอนนี่หายบอนนี่หาย
เฮ้ยบอนนี่หายอยู่
บอนนี่
เปิดไฟดิ
เออ หาแป๊บ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้ฟังออกมาดูหรอกไอ้ฟัง
บอนนี่ อะไร
เฮ้ยมันหายแล้ว มันหายแล้วใครเข้ามาวะอุ้ย แล้วเนี่ย
เออนี่ไงนี่เจอบอนนี่แล้ว cam 18
อ๋อโอเคมันอยู่ไกลไหมอยู่ไกลมากไหม
cam 18ก็
เอ้ยเอ้ย
อะไรอะไร อะไร
หายแล้วอ่ะเมื่อกี้มันมายืน อ้าวมันยืนอยู่ข้างหลังอ่ะ ไอ้บ้ามันยืนอยู่ข้างหลังเนี่ย
ใช่เหรอ
ไอ้ออกไปดู
โอ้ดิ ไม่เหี้ย
ไอ้บ้าอุ้ยน่ากลัวเนี่ย อุ้ย
อ๋อนี่ไง
ดูดิมันอยู่ไหน
โอ้มันข้ามมา cam มันข้ามมา cam 28เลยเหรอ อ้าวชิปและชิก้าหาย
ชิก้าหายอยู่
เออชิก้าหายเหลือแค่ Freddy
สวยแล้วเราเปิดประตูนี้เนี่ยอ่ะเราควรเปิดไหม
นั่นนึง
เปิดได้ยังวะเปิด
บอนนี่ยังไม่หายเลยยังไม่หาย
ปิดไฟด้วยเดี๋ยวมันเปลืองมันเปลือง
แล้วมันปิดแล้วเนี่ย
<laughs> ไอ้มันลุ้นยังอ่ะ คนโง่สองคนเล่นไฟเด Freddy
หาชิก้ากับชิกกี้อยู่ไหนโอ้โหชิก้ามา cam 7
cam 7แล้วเหรอ
ชิก้ามา cam 7
ตีสี่แล้วตีสี่แล้ว
แล้วว่ามันน่าจะมา
แบตเหลือ 69% 69 nice
เตรียมตัวดูฝั่งขวา เฮ้ยโอเคบอนนี่ไปละบอนนี่ไปละ
ไป
ไปเลย
โอ้ย
โอ้บอนอยู่ก็เชียร์ละ
ไอ้บ้าให้อ๋อก็คือถ้าเกิดบอนนี่มามันจะยืนตรงนี้อ๋อ
อ๋อ
I see I see เข้าใจแล้ว จำไว้ด้วยนะ
เดี๋ยวชิก้าชิก้าดูชิก้าโอเคชิก้ายังอยู่
ชิก้าอยู่ไหนวะชิก้าอยู่ไหนชิก้าอยู่ไหน
ชิก้าอยู่ cam 7
cam 7ไปยัง
cam 7 ก็
เฮ้ยบอนนี่ไปละบอนนี่ไปละโอเค
โอเค
โอเคโอเค ไม่น่ากลัวว่ะ
มันกลับไปที่เดิม
เฮ้ยหลอนนะเนี่ย
บอนนี่กลับไป cam ไหน
เฮ้ยหลอนนะนี่เหรอ
อ๋อโอเคบอนนี่กลับไป cam 3
โอเค
บอนนี่กลับไป cam 3แล้วว่าชิก้าเตรียมตัวชิก้าไว้เลย
เออชิก้าเนี่ยอันตรายแล้วเราปิดประตูค้างไว้เลยว่าตี
ทาง ขวา
5แล้วเราปิดให้หมดเลยไหม
อย่าเปรี้ยวอย่าเปรี้ยวไอ้นี่
เฮ้ยเราเคยทำนะเว้ยแบบตี 5แล้วปิดประตูค้างไว้เลยแล้วก็รอด
มันเหลือแบตอยู่58%นะไอ้ 57ละ
โอ้ยยังเยอะนะเว้ย58เลยเหรอ
เออ เออ
ชิวๆนะ
น่าจะได้
relax guys
ยาม2 รุม 1เอ้ย2 รุม 3เอ้ย3 รุม 2
ไม่แน่ในอนาคตถ้าเกิดว่าเราต้องช่วยกันเล่นจริงๆคือแบบต้องแบ่งหน้าที่เลยอะคนหนึ่งดูซ้ายคนหนึ่งดูขวาอย่างเงี้ย ต้องน่าจะต้องแบ่งอย่างนั้น เย้ผ่านแล้วผ่านแล้วโอเค
เอา เอาผ่านละ
ผ่านแล้วคืนแรกเย้คืนแรกคืนแรก
โอ้โคตรง่ายเลย โคตรง่ายเลย
คืนแรกมันง่ายอยู่แล้วเฮ้ย หัวแล้วไฟก็เปิดอย่างนี้เลยเหรอ
โอ้โหเสียงภายนอกสดใสมาก
เช้าแล้วเช้าแล้ว เช้าแล้วเย่ไปออกมาจากที่นี่กันดีกว่าฉันรู้นะว่าแกสามตัวนี่มันมีบอนดี้ขยับฉันรู้นะว่าเกียร์ขยับเราออกมาจากที่นี่กันดีกว่า ไป ตอนเช้าเราเปรี้ยวได้เว้ย
เดี๋ยว เอาไป
เดินไปเปรี้ยวนะบอนนี่ฮะกูคิดว่า เปรี้ยวมากเหรอฮะคิดว่าเปรี้ยวบอนนี่คิดว่าเดินมาหน้าประตูแล้วเปรี้ยวเหรอคิดว่าเก่งเก่งเจ๋งน่าเหรอไปดีกว่า <laughs> แล้วเสียงนกมันมาจากไหนวะ
เดิม มาจากข้างนอกไง
อ๋อ
เช้า
เอาได้ไงทางออกไปเราออกไปจากที่นี่กันดีกว่า
ชอบโมเดลแต่ชอบโมเดลตรงที่เขาใส่รายละเอียดแบบใส่กรงวินโดว์อะ
เออเจ๋งนะเออเจ๋งเจ๋ง
แต่อิสรภาพ ว่า
เย่ออกมาได้แล้วโอเค
yes
Night Guard alive รอดถึง6 โมงเช้า
everybody
ได้ตังค์24เรตติ้ง
getting
B เอาทำไมได้เรท B เองอะเราใช้ไฟเยอะ
เออ
<laughs> สงสัย
เออ
เราใช้ไฟเยอะแน่เลยเราได้เรตติ้ง B เออ
loading what
น่าจะใช่นะเป็นเพราะเราใช้ไฟเยอะไปหน่อยเพราะเราโลก
อะไรวะมันนี่
<laughs> โอเคเดี๋ยวเราต่อคืนสองเลยถ้าเกิดว่าคลิปนี้เราตายเมื่อไหร่เราก็จบคลิปตรงนั้นแหละเออโอเคอ่ะ
<laughs>
night สองเลยเดี๋ยวภาคอื่นเดี๋ยวเราค่อยเล่นเดี๋ยวค่อยเล่นอ่ะ night สองเลย เราตายตอนไหนเดี๋ยวเราจบคลิปตรงนั้นแหละ เออเอาดิ
โอเคครับ
แต่เราเก่งนะเว้ยเราคงไม่ตายคืนสองใช่ไหมอ่ะเราเป็น janitor ไม่อยากรู้ภารโรงเป็นไงวะ
เอองั้นเราเป็น night guard เหมือนเดิม
เราเป็น janitor ดูดิกูอยากรู้ภารโรงทำอะไรอะ นี่ไงเป็นภารโรง คุณจะต้องทำการทำ task ของคุณให้เช็คกระดาษในออฟฟิศอ๋อแล้วก็เริ่มคืนโดยการตอบที่โทรศัพท์ตอนถึง6 โมงเช้าโอเค ก็คือเราต้องทำตามในกระดาษที่มันเขียนใช่ไหม ให้เดานะต้องมาเช็ดพื้นนี่ไงวะดูดิพื้นมันเปียกขนาดเนี้ย
เออว่ะ
น่าจะใช่
เออครับผมมีทริคให้คุณนะครับถ้าเกิดว่าหุ่นมันขยับมาหน้าคุณเมื่อไหร่คุณก็แค่หักไม้กวาดแล้วก็ทุบมันเลยง่ายดี
<laughs> โอเคโอเค
คุณนรกปะทะพาโร เดี๋ยวเขาเรียกปิดทับให้
นี่ใช่โอ้โหนี่ไงนี่คือ task ของภารโรงใช่นะ To do caution เขาบอกว่าให้ทำความสะอาดห้องครัว main hall toilet โอเคนั่นเราโอ้โหไม่น่าเรียกภารโรงภารโรงมันต้องเดินออกข้างนอกอ่ะไอ้ฟัง สวยแล้ว
โอ้โอ้โอ้ซันเรื่องใหญ่ละบอนนี่เดินละ บอนนี่เดินละ
สวยแล้วแล้วเราก็ไปทำความสะอาดอ่ะ
ไปที่ cam 18ตรงห้องโถงอ้าวมันไปแล้ว
วันนี้อย่าฆ่าเราเพื่อน
ไปไหนวะ เอาบอนนี่โอ้โอเคบอนนี่อยู่ cam 3
ถ้าเกิดว่าสิ่งนี้เกิดขึ้น ไอ้ฟังเรากลัว
บอนนี่อยู่ cam 3
<laughs> ตอนนี้กลัวนะ
เอ้ย
ไม่น่าเป็นภารโรงเลยวะ
เอา เอา
สักพักมันเดินมาฆ่าเราทำไงโอเคเราทำเรื่องความสะอาดได้อันหนึ่ง
ใหญ่เลย
ประตูล็อก
เฮ้ยเฮ้ยบอนนี่หาย
ไม่รู้เราไม่เห็นบอนนี่อ่ะ ไอ้ฟังตอนนี้เรามืดมากตอนนี้คือมองไม่เห็นอะไรเลยออกไปได้ไหมวะ ได้ไหม please let me out
บอนนี่อยู่ cam 18ก็คือถัดมาจาก cam A1ก็คือ เอ้ย cam 1
please let me out ไม่น่าเป็นไอ้ฟังเราคิดผิดว่าที่เป็นภารโรง โคตรคิดผิดเลยต้องมาเดินทำความสะอาดตอนมืดเดียวใช่เรื่องเหรอ
ควรคิดผิดตั้งแต่แรกแล้วล่ะเราว่า
ใช่เรื่องเหรอวะ อ๋อมีห้องน้ำด้วยอ๋อนี่ไง ไอ้ฟังถ้าชิกะเข้าไปห้องน้ำเราตายนะ ซวยเลยนะ
ยังไม่หายยังไม่หายยังไม่หายชิกะยังไม่หาย
โอเค very nice
โอ้วันนี้มันรีบ speedrun ไปไหนนะมันจะไปจบเกมนี้ให้ไวเลยเหรอแบบโอ้โหทำทรงเป็นดีม
เออมันจะจบ มันจบอย่างเดียวเลยอะ
ทำทรงอะไรนะ
แต่ห้องน้ำเราสามารถเข้าไปขี้ได้ด้วยอะไม่รู้ทำไมเหมือนกัน
เดี๋ยวก็เปิด
เออ
มีทำของอะไรวะ
โอเคเราก็จะห้องน้ำละ
ใช้เทคนิคของพี่แบงค์
เฮ้ยเราต้องคิดในใจเว้ยเราอย่ากลัวดิเราอย่ากลัวเลโก้สิ
เลโก้มันสภาพนี้ไม่ใช่เลโก้แล้วล่ะโอ้โอ้โอ้
เราไอ้ฟังเราขอเดินกลับไปก่อนนะ
เอยเราเห็นสัน เราเห็นเองในกล้องด้วย
เราขอเดินกลับไปก่อนนะ เฮ้ย
แค่นี้
มาเฮ้ย
โอเค
โอเค
แบบทำเสร็จหนึ่งครั้งแล้วก็วิ่งกลับมาที่ห้องทีวีเลย
อ่ะเราทำความสะอาดห้องน้ำไปละห้องน้ำ main hall ต้องทำโต๊ะ main hall ห้องครัว parts and service
โอ้กล้องซ่า กล้องซ่า เป็นโซดาเอา
บอนนี่อยู่ไหนไอ้ฟังบอนนี่อยู่ไหน
เอาวันนี้หาย โอ้อยู่ cam 3อยู่ cam 3
ตรงไหนวะ
ก็คือตรง
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วโอเคเห็นแล้วเห็นแล้ว
ห้อง ของโอ้ มันยังอยู่ที่เดิมปะเนี่ย เฮ้ยเสียงอะไรอุ้ยเสียงมันจะวัดจะปัดจะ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 ไอ้สันตกใจหมด
โทษเพื่อน มันยืนอยู่ตรงนั้นน่ะดูดิมันยืนอยู่ตรงนั้นน่ะ
โอ้ชิกะหาย
ตอนนี้เรากลัวบอนนี่สุดตอนเนี้ย
เดินไปสักกล้องเนี่ยใจหมดไอ้สันโอ้โอเคชิกะอยู่ cam 7
โอเค
ชิกะอยู่ cam 7
แล้วบอนนี่อ่ะ
บอนนี่อ้ายไม่เห็นเลย
ป้าเอ้ยเราออกไปดูดีกว่า
ไปมุดอยู่ไหนวะ cam 18 ก็ไม่เจอ
อ๋อนี่ไงบอนนี่ยืนตรงนั้นบอนนี่ยืนตรงนั้น เออเห็นแล้วเฮ้ยไม่กล้าออกไปอ่ะ กลัวว่ะ
ชิกะอยู่ cam 7อยู่ตอนนี้
เทม7โอเคนี่เราใช้ไฟไป 66% แล้วนะตี 2แล้ว เสียงห้องครัว ชิคไก่ห้องครัวโอเค เราต้องไปทำความสะอาดห้องครัวเราเข้าไปทำกับขี้ขาดได้ไหมอ่ะแบบขี้ขาดเราขอทำความ
โอเคชิกะหายชิกะหาย ชิกะหาย โอเคบอนนี่อยู่ข้างหลังเลยจ้าโอเคซันเตรียม standby อยู่ cam 28ของบอนนี่ก็คือข้างหลังเรานี่แหละ
ดูไว้ถ้ามันหายก็เรียบร้อยครับ หายยัง ถ้ามันหาย
ยัง
จากกล้องนั้นรีบบอกเลยนะ
ไม่คือเดี๋ยวอีก step หนึ่งก็คือมันจะอยู่ cam ที่ A2 เอ้ย
อ๋อ
2A เอาหายไปละ แฮ่สวัสดี โอ้แต่มันจะตายยากซะเลยนี่
หายไปแล้ววะ หายไปแล้ว
ไปยังวะ
เป็นหนูวะ ตกใจหมดไอ้นี่ปิดไฟดิเปิดไฟดิ
ปิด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 
เฮ้ยชิกะ
ปิดดิครับ
อยู่ มันอยู่ข้างหลัง
โอ้โห ไงจ้าน้องสาวเอ้ยมันผู้ชายนี่หว่าภาคนี้
หญิงไม่ใช่เหรอชิกะ
โอ้โอเคสวัสดีวันนี้อยู่แคมป์5เลย ดีจัง
เราไม่กล้าออกไปทำความสะอาดแล้วฟัง ไม่น่าเลือกพานโลงเลย ไอ้บ้า ไปยังวะ
เดี๋ยวชิกะยังไม่มาชิกะยังไม่มา เหยียด โอ้ชิกะหาย <laughs> สวัสดีไฮ ไฮบร
ตกใจหมดเลยเดินออกไป ปิดต่อข้างเลยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขออนุญาตถ่ายเอาเป็นหน้าปกคลิปก่อนถ่ายเอาเป็นหน้าปกคลิป
ปิดสองข้าง <laughs> เดี๋ยวกูเป็นตัวตลกเรื่องไงวะ
ใช่ โอเคได้แบบ
อ้าวเช็ดและบอนนี่หาย
แบตเหลือ 37% แล้วอะสวยละเราตายแน่เลยวะ
ไม่ตายเราไม่เป็นไรมีผมอยู่
แบบ ไปยังวะ
โอ้บอนนี่อยู่แคม มันไปยังโอเคไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
บอนนี่อยู่แคม3
โอเค ถ้าหายไปหน่อยก็เตรียมตัวนะครับ
โอ้หายไปแล้ว อ้าว
ไอ้บ้าเอ้ยโอ้ จะได้เกลียดน่าเกลียดมาก
ว่า หันไปเปิดกล้องแป๊บเดียวรอดไปแล้วเออเฮ้ยอยู่ดิ
อะไรวะ ตายเลย
เอาอะไรวะเนี่ย
ไม่มีอะไรที่คุณต้องทำเลยคุณแค่ต้องรอให้เกมจบมา ตาย
รับ
ตาย โอ้
โอ้อีกสองชั่วโมงอีก2
โถ
ชั่วโมงก็รอดแล้วไอ้นี่
อะไรวะ